ในนามของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ก็เปิดศักราชใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่จะได้ต้อนรับทุกท่านนะครับ ในการแถลงงานแถลงข่าว การจัดประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะครับ ใช้ชื่อเป็น The twenty-second นะครับ International Symposium on Eco Materials Processing and Design นะครับ หรือว่า ISEPD สองพันยี่สิบสี่ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ทางมหาวิทยาลัยร่วมกับทางสมาคมวิจัยวัสดุนะครับ ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ISEPD สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะจัดงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ที่โรงแรมเซ็นทาราโคราชนะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ
International Symposium on Eco-Materials Processing and Design หรือในชื่อย่อ ISEPD เป็นการประชุมวิชาการนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับวัสดุเชิงนิเวศ เริ่มต้นด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีการจัดการประชุมขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบัน ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจัดประชุมมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง โดยในช่วง สิบ ปีแรกได้มีการหมุนเวียนการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมภายใน สาม ประเทศ ได้แก่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ และสาธารณรัฐประชาชนจีน หลังจากมีผู้เข้าร่วมประชุมมากขึ้น จึงได้มีการหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพ โดยมีการจัดประชุมไปยังประเทศอื่นๆ ในทวีปเอเชีย ได้แก่ประเทศไทย เวียดนาม เนปาล และอินเดียแรกสุดเลยแน่นอนโปรโมทงานวิจัยแล้วก็งานวิชาการทางด้านวัสดุเชิงนิเวศ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Eco Materials นะครับ แล้วก็เป็นการประชุมระดับนานาชาติ แล้วก็จะได้เครือข่ายวิจัย โดยเฉพาะ สาม ประเทศหลักๆ ซึ่งเขาเป็นเป็น founder นะครับ ก็จะมีประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในครั้งนี้คนผู้เข้าร่วมประชุมมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นผู้เข้าร่วมจากประเทศจีนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น สาม ประเทศนะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งถือว่า การประชุมวิชาการในประเทศไทยที่มีคนต่างชาติเกินครึ่งเนี่ยน้อยน้อยมากนะครับ แม้ว่าสเกลเราตอนนี้อาจจะ สองร้อยห้าสิบ คน แต่เทียบเป็นสัดส่วนนี้ถือว่าชาวต่างประเทศเยอะมาก ที่เราเชิญมาเนี่ยนอกเหนือจากสามประเทศที่ดังกล่าวนี่ก็จะมีออสเตรเลียสองท่าน แล้วก็มีเยอรมัน แล้วก็ยังมีจากไต้หวันอีกนะครับ ซึ่งก็เป็น นักวิจัยที่มีชื่อเสียงระดับ world class หลายคนนะครับ ในใน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเนี่ยประมาณสัก สามสิบ คนที่เป็นชื่อเสียงดังมากในด้านที่เขามีความเชี่ยวชาญ แล้วก็วัสดุที่เราสนใจก็มีหลากหลาย วัสดุเชิงนิเวศหรือ eco materials ที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทุกวันนี้การทำพัฒนาวัสดุใหม่ๆเนี่ยเขาจะพัฒนาวัสดุที่มัน ไม่ไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ราคาต้นทุนการผลิตถูก เพราะวัสดุหลายตัวมันเป็น toxic นะครับ มันเป็นสารเคมีอันตรายอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
เช่นพวกแบตเตอรี่บางตัว
อืม
ตัวส่วนผสมของวัสดุบางอย่างก็จะเป็นพิษด้วยนะนี่ครับ
ค่ะคำว่าวัสดุเนี่ยมันกว้างมากเลยค่ะท่านเป็นเป็นวัสดุเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อบริโภคประจำวันหรือเป็นเป็นวัสดุแบบไหนคะขั้นสูงเลย
ครับครับ อ๋อไม่ไม่ครับอันนี้เป็น วัสดุขั้นสูง วัสดุขั้นสูง แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า eco materials นี่คือเป็นจริงๆมันเป็นวัสดุขั้นสูงแต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโลหะวิทยา ทางพวกพลังงานและสิ่งแวดล้อม
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย งานทางด้านพวกแบตเตอรี่
อืม
พวก supercapacitor หรือพวกไฮโดรเจน storage ซึ่งเป็น วัสดุที่ใช้ในกระบวนการกักเก็บพลังงานหรือเปลี่ยนผันพลังงานแบบใหม่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มีความต้องการเยอะมาก แต่เราต้องการวัสดุที่มันหนึ่งอาจจะหาได้ง่ายราคาถูก แล้วก็มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้คือสิ่งที่คอนเซ็ปต์ที่งานประชุมที่ที่เราจัดขึ้นมานะครับแต่ก็ครอบคลุมวัสดุหลากหลายครับ
อืมค่ะเป็นงานที่คอน
ทั้งทั้งโลหะ
อืม
ทั้งเซรามิกส์ ทั้งโพลิเมอร์ โพลิเมอร์ก็จะเป็นพวก biodegradable polymer พวกโพลิเมอร์ย่อยสลายได้
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นพิษอะไรพวกนี้นะครับ แต่สามารถมีฟังก์ชันทั้งที่เป็นในเชิงโครงสร้างเชิงอิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆ หรือมีฟังก์ชันหลากหลาย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานหลากหลายเยอะมาก อย่างนี้เป็นต้น
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
งานนี้จะจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่โรงแรม
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้อา
เร็วๆนี้ฮะในอีก สองสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมเซ็นทาราโคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยอันนี้คือเราเป็นแม่งานใหญ่เลยไหมคะ
เราเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาเทคนิคหน่อยก็เรียกว่า local organizing committee local organizer นะครับ ก็คือ งานนี้เป็นการจัดร่วมกันระหว่างสมาคมวิจัยวัสดุประเทศไทย กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโดยสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ ก็คือแต่ว่าเนื่องจากเราเรามาจัดที่โคราชเพราะฉะนั้นงานหลักส่วนใหญ่ก็จะจัดโดยโดยเราเป็นคนดูแลทั้งหมด ทั้งงานเรื่องของวิชาการเรื่องของสถานที่เรื่องพิธีการการลงทะเบียน การจัดงานเลี้ยง excursion ทุกอย่างครับก็จะดูแลโดยสำนักวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ
อืม ก็เรียกว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็หลายวันทีเดียวเลยค่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่สี่วันด้วยกัน
จริงๆจริงๆ งานวิชาการจริงๆ จะประมาณสองวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นวันแรกก็จะเป็นลงทะเบียน คือผู้เข้าร่วมประชุมก็เดินทางมาโคราชใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่มีเครื่องบินก็ต้องมีการจัดขนส่งรถใช้รถืบัสรถตู้
อ๋อ อ ม ค่ะ
รถเก๋งของมหาลัยไปไปไปรับส่งมานะครับ
อืม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นงานประชุมวิชาการจริงๆ ก็จะมีการบรรยายทั้งในรูปของพูดปากเปล่าแล้วก็โปสเตอร์ แล้วก็มีเสวนาด้วยนะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ เนี่ยเราเป็น excursion ก็คือพา ผู้เข้าร่วมประชุมไป ท่องเที่ยวนอกสถานที่ ซึ่งเราเลือกเขาใหญ่เพราะว่าเขาใหญ่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
World Heritage Site ก็คือเป็นพื้นที่มรดกโลก แล้วก็เราก็มีเทรลที่อยากจะให้ชาวต่างประเทศ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เขามาแล้วเขาเขาต้องเป็นนักท่องเที่ยวด้วยก็
อืม อืม
ถือโอกาสแนะนำให้เขารู้จักเขาใหญ่ซึ่งเป็น World Heritage เป็นพื้นที่มรดกโลก ก็ ถ้าโชคดีอาจจะเจอนกเงือก <laughs> เจอสัตว์ป่าหลายๆอย่าง ซึ่งคนจีนคนญี่ปุ่น คนเกาหลีใต้พวกนี้เขาเขาไม่มีสัตว์พวกนี้นะครับนกเงือกไม่ไม่มีนะครับในประเทศเหล่านี้
อืม
หรือถ้าโชคดีอาจจะเจอช้างแต่ต้องอยู่ไกลหน่อย <laughs> ถ้าเจอช้างนี่มีเขาคงตื่นเต้นมากครับเพราะช้างเป็นเป็นสัตว์ที่ในทั้งสามประเทศหลักเนี่ยเขาเขาไม่มี
อืม
แล้วก็ก็คิดว่า
งานวิจัยและนวัตกรรมที่
มัน แล้วก็เรามีงานวิจัยที่สำคัญที่เราไปทำโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะมีทีมที่ร่วมกันหลากหลายสำนักวิชาหลายหน่วยงานไปทำเราไปสร้างเราไปพัฒนาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในมิติต่างๆนะครับ เช่นเราไปพัฒนาในส่วนของ พลังงานสำรอง พลังงานทดแทนที่ลำตะคองนะครับลานกางเต็นท์ลำตะคองแล้วก็ไปติดโซลาร์เซลล์แล้วก็มีระบบกักเก็บพลังงานเผื่อว่าไฟดับอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาเสียบชาร์จ ไฟมือถือหรือถุงต้มได้อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะเยี่ยมมากเลย
แล้วก็มีทำโรงพักขยะที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองด้วยสอง สองโรงเป็นโรงพักขยะอัจฉริยะ ที่คือมันมีปัญหาเรื่องสัตว์ป่าคุ้ยเขี่ยพวกถังขยะแล้วไปกินอาหารนะครับ แล้วก็บางทีก็ทานพวกพวกพลาสติกพวกอะไรเข้าไปแล้วก็ทำให้เขาป่วยท้องพองอะไรพวกนี้นะมีเยอะมากแล้วก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มหาลัยก็มีทีมจากทางวิศวะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายๆคนก็ช่วยกันก็ไปสร้างโรงพักขยะ แล้วก็ปรากฏนักท่องเที่ยวก็เก็บขยะทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางมากขึ้น แล้วที่ที่สำคัญสัตว์ป่าเนี่ยพวกโดยเฉพาะลิงไม่สามารถเปิด เปิดโรงพักขยะได้ มันก็เลยทำให้ไม่มีเศษขยะกระจายออกมา แล้วก็สัตว์ป่าก็ไม่สามารถที่ไปคุ้ยเขี่ยได้ แต่ว่าเราใช้เป็น smart smart bin นะครับ ก็คือว่าใช้คำสั่งคนพูดเพราะสัตว์มันไม่พูดเหมือนคน เช่นเราบอกว่า open the door ใช่ไหมมันก็จะเปิดประตูให้เราแล้วเอาขยะไปทิ้ง
โอ้น่าสนใจ
อันนี้ก็มีสารคดีมีคลิปมีคนมาทำคลิปเยอะไม่ว่าจะเป็นทีวีช่องต่างๆก็มีนะฮะดี แล้วก็จะมีพวกรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เรา พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ของคณาจารย์นักวิจัยของเรา ให้แล้วก็บริจาคให้กับทางอุทยานสอง สอง สองคัน เอาไว้ขี่ในการตรวจการอะไรต่างๆ แล้วก็รถไฟฟ้าก็เงียบนะฮะแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ที่พัฒนาโดยนักวิจัยของมทส
ไม่มีมลพิษด้วย
อ่าแล้วมีไม่มีมลพิษ แล้วก็มีทีมอีกเยอะครับ ทีมออกแบบเส้นทางรถไฟฟ้า แต่ว่าอันนั้นก็ต้องรอภาครัฐไปไปดู แล้วก็มีพวกเก็บ ตรวจวัด คาร์บอน เพราะตอนนี้มันมันมีความสำคัญมาก อย่างเขาใหญ่มันเป็นปอดปอดของโลกใช่ไหมครับนั้นแต่ว่าเรายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าไอ้ มันเป็นปอดของโลก ได้เท่าไหร่ปีปริมาณเท่าไหร่ที่เราสามารถ absorb พวกคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ซึ่งซึ่งถ้าเราทำเทียบพวกนี้ได้มาตรฐานได้ในอนาคต เราก็จะคล้ายๆกับว่าเรามีแหล่งเหมืองทองคำ <laughs> อยู่บนประเทศเราก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีหลายโครงการครับ พวกทำเซ็นเซอร์ตรวจวัด ดูการออกนอกสถานที่ของสัตว์ป่า detect ว่ามันออกช่วงไหนเวลาไหน ถ้าเจอแล้วสามารถ report มาที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็สามารถไป ดำเนินการในการผลักดันเขากลับคืนสู่ป่า มันมีป่าพวกช้างพวกกระทิงพวกนี้ออกนอกพื้นที่ แล้วก็ทำแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ให้ทาง เจ้าหน้าที่เขาได้ใช้ประโยชน์ หรือว่านักท่องเที่ยวใครที่มีแอปก็เห็นสัตว์ป่า ก็ระบุสถานที่ได้ว่ามันออกตรงไหน พอทราบปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยผลักดันกลับคืนไป อันนี้อันนี้เป็นเพียงตัวอย่าง แล้วก็มีอีกหลาย ๆ โครงการที่เราทำก็ก็เลยอยากจะให้ นักวิชาการทีมเนี้ย มาประชุมวิชาการเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปดูที่เขาใหญ่ แล้วก็ดูว่า เขาถือโอกาสในในฐานะที่เป็นคนมทสด้วยนะครับ ก็อยากจะให้เขาเห็นผลงานวิจัยของเราว่าเราเอาผลงานวิจัยไปช่วย ชุมชน เช่น หรือหน่วยงานที่สำคัญของของรัฐ เช่นอุทยานแห่งชาติอย่างไรบ้าง